สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีแบบไทย แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคนแบบสากลแล้วก็แบบไทย
ทำด้วยนะคะ ทำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับ
ๆ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้าหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนั่งลง
เยอะมากเลย อันนี้เท่าหัวของซินเดอเรลล่ายังคะ อ่ะถ้าเติมไปอีกเกินไหม เกินเราก็ไม่ติดนะคะแล้วเรามานับดูว่าเราจะติดได้ ถึง กี่รองเท้าอ่ะเรานับพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7
มีเจ็ดอ่ะอันนี้ผ่านไปนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเล่นแต่ว่าคุณครูจะอธิบายให้ฟังก่อน ตัวนี้เด็กๆมองมาเป็นรูปอะไรคะ
ลูกชาย
รูปเจ้าชาย
ชาย
อันนี้คืออะไรคะ
เหมือนประตูบ้าน
ดอกไม้ถ้าเด็กๆทำเหมือนกันเลย ติดมาถึง เกินได้ไหมคะ เกินหัวของเจ้าชายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เอาวางก่อนอ่ะ ที่สองผ่านไป ดูตัวอันนี้
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
อ่ะให้เด็กมองมาแล้วท่ามันเป็นอะไรรูปอะไรคะ รูปอะไรคะตัวนี้ รูปเจ้าหญิง แล้วคุณครูมีเจ้าหญิงทั้งหมด3คน มีเจ้าหญิงใหญ่ เจ้าหญิงเล็กกลาง แล้วก็เจ้าหญิงเล็ก เด็กๆลองมาดูซิว่า รถเข็นด้านบนเหมาะกับเจ้าหญิงคนไหน อันใหญ่เหมาะกับเจ้าหญิงอะไร อันใหญ่แล้วก็เด็กๆก็ติดเข้าไป ก็ติด ตาม ช่องตรงนี้นะลูกนี่ต่อมา ก็จะมี อะไรคะ มงกุฎใหญ่สุดให้ไว้ที่ มงกุฎ เหมาะกับใคร เจ้าหญิงใหญ่เด็กๆก็เอาอันใหญ่มาติด แต่ถ้ามงกุฎกลางนะคะ มงกุฎกลางก็ เจ้าหญิงกลางใช่ไหมคะ มงกุฎเล็กก็
เจ้าหญิงเล็ก
หนูนั่งดีๆครับนั่ง
โอเค รวมถึงรองเท้าเจ้าหญิงใหญ่ก็เหมาะกับรองเท้าใหญ่ เจ้าหญิงกลางก็เหมาะกับรองเท้ากลาง นะ อันนี้ผ่านไปเดี๋ยวลองรอก่อนฟังคุณครูก่อนวางก่อนนะคะ
กิจกรรมให้เด็กนะคะนับว่ามีรูปอะไรบ้างเห็นไหม มีสามเหลี่ยมกี่รูปครับลองนับดูซิ
หนึ่
หนึ่ง
งสองสามสี่
ตั้งใจฟังครับ
แต่ละแกน
ห้า
ห้าใช่ไหมครับเราดูตรงนี้
ช่วยกันทำ
รูปสามเหลี่ยมตรงไหนนะ
สีแดง
สีแดงใช่ไหมคะแล้วก็ระบายสี
แต่ว่าหนูไม่มีสีแดงข้างใน
รูปสามเหลี่ยมจะสีอะไรก็ได้แล้วก็เราก็ระบายสี
มีตะไคร้เหรอ
เรานับช่องสี่เหลี่ยมว่า
แดง
เรานับมีใช่ไหมครับมีห้าใช่ไหมครับ
นะ
จะให้เด็ก
แล้วก็นับไปขึ้นมาห้าช่อง
นี่ไง แดง
มา
หนึ่ง
ไอ
ติด
สองสาม
หูเท่ากับ
สี่ ห้า เราก็ระบาย
หัวของซินโดเรลล่า
ช่องสี่เหลี่ยมเป็นห้าช่องนะคะ
ลองติดดูสิ
เข้าใจไหมคะ
ก็ติดไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็จะมานับว่า
กิจกรรมต่อไป
ติดให้มันตรงให้มันตรงกับ
กิจกรรมต่อไปคือ
ได้
คุณครูจะมี รูป
ไปก้านนั่ง
เลขาคณิต
แล้วก็ติดไป
ดีๆลูกไป
มาให้เด็กให้เด็กเลือกมา
เรื่อยๆ
นั่งดีๆนะคะ
คนละ สี่รูป
สีดำเหรอ
อะไรก็ได้ แล้วให้เด็กนำมาติด
ปอนั่งลงนะลูก
ใส่ในกระดาษ
มันเต็มกว่านี้อันนั้นชื่อ
ให้ติดรูปอะไรก็ได้
อันนี้เท่าหัวของซินโดเรลล่ายังคะ
ใช่เหรอคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ
ถ้ามันเติมไปอีกเกินไหม
วงกลมมีกี่วงกลมครับ
เกิน
สองนี่
สองใช่ไหมแล้วก็ระบายสีตรงนี้
สีดำอยู่นี่ของเรา
สองช่อง แล้วสี่เหลี่ยมมีกี่รูปครับ
แล้วนะคุณกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มี หนึ่งรูป
หกเจ็ดแปดเก้า
แล้วก็ระบายรูประบายตรงสี่เหลี่ยม
สิบ
หนึ่งช่อง
เดี๋ยวครูจะให้เด็กเล่นแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังก่อน
โอเค เด็กเข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจแล้วช่องนี้
ตัวนี้
ไหน
เด็กๆมองมาเป็นรูปอะไรคะ
คนไหนอยากทำกิจกรรมนี้ยกมือขึ้น
หนู
เจ้าชาย
มีกิจกรรม
อันนี้
ที่มันเหมือนประตูบ้าน
กี่คน
ไม้
โอเค
ให้เด็กๆทำเหมือนกันเลย
ไป ปรบให้ดีกว่าเดิม เอามือมาแตะที่หัว
หัว
เอามือมาแตะที่ไหล่
หัว
เอามือมาแตะที่เอว
เอว
เอาวางไว้บนตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆอ่ะ
เจ้าขุนคนเก่งลูกเจ้าขุน
ไม่มีเสียงนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูออมสินจะถามคำถามเด็กๆแล้วนะเอาไหน เด็กๆสังเกตดูซิว่า
ตัวกันมีเอ
ตัวละครมีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามานับช่วยกันนะ
เจ้าหญิง
1 2 3 4แล้วก็ 5 6 7ใช่ไหมคะ ตัวละครมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 7 ตัว
ขึ้นมาหนึ่งนิ้ว
ทำตามค่ะ
เป็นนอนกระดึบกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะไม่ได้ยินเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสลับกันไหม
อ่ะเด็กๆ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 คะ
ฉันให้เธอ
ปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เอามือมาแตะที่หัว เอามือมาแตะที่ไหล่ เอามือมาแตะที่เอว เอามือมาแตะที่หัวเข่า เร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะเอามือมาแตะที่หู หูไหมหูไหมเอามือมาแตะที่ปาก แล้วเอาวางไว้บนตัก อ่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรม กิจกรรมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆทำกิจกรรมวันนี้นะคะนั่นก็คือกิจกรรมเล่านิทานค่ะเด็กๆอยากรู้ไหมว่าคุณครูเอานิทานเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง
เรื่องสโนไวท์
ฮะสโนไวท์เหรอคะ
เกือบถูกนะ
เกือบถูกแล้วเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายแต่ไม่ใช่สโนไวท์อันไหนลองเดาดูสิเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องไหนมีรองเท้าแก้ว
รองเท้าแก้วรองเท้าแก้ว
แก้ว
สโนไวท์
สโนไวท์
วันนั้นชอบสโนไวท์ด้วย
ครับเดี๋ยวมาเฉลยกันดีกว่าวันนี้นะคะคุณครูจะเล่านิทานเรื่องซินเดอเรลล่าให้เด็กๆ ฟังอยากฟังไหมคะ อยากฟังอยากฟังไหมคะ อยากฟัง ถ้าอยากฟังคุณครูออมสินมีกติกาอยู่2ข้อ 2 ข้อให้เด็กๆปฏิบัติตามนะคะอ่ะข้อที่1ตั้งใจฟังนะ ถ้าใครไม่ตั้งใจฟังจะไม่ได้ฟังนิทานแสนสนุกนะคะ ข้อที่1คือเด็กๆจะต้องตั้งใจฟังคุณครูออมสินเล่านิทานนะคะ ข้อที่2นะ เด็กๆไม่หยอกล้อไม่แกล้งกันระหว่างที่คุณครูออมสินเล่านิทาน ทราบไหมคะ ทราบไหมคะ ถ้าทราบยกมือขึ้นสูงๆ เอาไหนลองทวนดูซิข้อที่1กติกาข้อที่1คืออะไรคะเด็กๆจะต้อง ตั้งใจฟัง ข้อที่2ล่ะข้อที่2คือ เก่งมากห้ามเล่นไม่หยอกล้อกันใช่ไหมคะแสดงว่าเด็กๆอยากฟังนิทานแล้วมาเล่านิทานเลย
ชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจริงเลย ฟังแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย
ตั้งใจฟังนะไม่มีเสียงนะคะไม่มีเสียงนะ และได้ยินเสียงจากคุณครูนะคะ
นั่งดีๆค่ะ
วันนี้ฉันตื่นเช้าเพื่อมาทำความสะอาดปราสาทที่ฉันรัก
อะไรล่ะ
ลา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  ตัวคนเดียว กวาดไปกวาดมา กวาดไม่เสร็จสักทีเพราะว่าปราสาทมันใหญ่เหลือเกิน
ว้าว
ฉันเหนื่อยมาก ตอนไหนฉันจะเสร็จสักทีเนี่ย
ว้าว
สหายของข้าไปไหนนะ ข้าอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเหลือเกิน
นี่ นางซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่าอยู่ไหนเนี่ย ข้าคือ แม่เลี้ยงใจร้ายและก็ลูกสาวที่น่ารักของข้าอีกสองคน เอ๊ะเช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวหิวซินเดอเรลล่าอยู่ไหนนะซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่า
อยู่นี่ค่ะ พอดีว่า กำลังทำความสะอาดอยู่ด้านล่างค่ะ
หิว หิวแล้วหิวแล้ว ไปเอาอาหารมาให้กินสิด่วนๆเลยจ้าด่วน
ได้ค่ะท่านแม่
เฮ้ยเช้านี้จะได้กินอะไรนะ อาหารเช้า นั่นสินะคะคุณแม่ กินอะไรดีนะ หิวแล้วหิวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวดูสิชักช้าจริงๆเลยนำอาหารมาให้ฉันกินหรือยัง ได้หรือยังได้หรือยัง
ชอบเราอ่ะ
พอดีว่าที่วังเราไม่มีอาหารเหลือ
นั่งมองดีๆค่อยมองไม่
ชอบเรา
เลยค่ะเด็ดแม่
แล้วชอบเราล่ะ
เนื่องจาก ของแห้งทั้งหมด
อ๋อ
ก็หมดไปแล้วต้องเข้าในเมืองเพื่อไปซื้อของมาทำกับข้าวค่ะ
เออ
โอ๊ยแล้วอย่างนี้น่ะ จะกินอะไรล่ะ หิวแล้วลูกสาวฉันสองคนก็หิวหิวทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอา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 ก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไปซื้อข้าวมาให้ฉันกินแล้วกันนะ เดี๋ยวจะรออยู่นี่ หิวไม่ไหวเลยเจ็บท้องไปหมดแล้วรีบๆไปนะ เร็วๆเลย
ได้ค่ะ
โอ้ ออดี
ขยับมาลูก ขยับมาค่ะคุณเก่ง
ฉันจะทำอย่างไรนะ
มาค่ะ
เสด็จแม่
จอใช่ไหมคะ
ไม่ได้ให้
เชิญนั่ง
ตังค์ฉันมาเลย
เชิญนั่ง
ฉันไม่มีเงินติดตัวสักบาท
โอ้ย
เชิญค่ะเชิญค่ะโอเค
ฉันจะทำยังไงดี
มันไฟนะ
ไม่มีเงินเลย
จ้า มองดูมองดูอย่าเสียงดังนะ
หรือว่าจะไปขอฟักทอง
เอออ้อยคะทำไมมันขยับได้
นั่นน่ะสิ
จากตลาดดีนะ
เดี๋ยวพี่เขาเฉลยลูก
ระหว่างที่ซินเดอเรลล่ากำลังเดินทางเพื่อเข้าไปในเมือง จะไปซื้อกับข้าวมาให้เสด็จแม่นั้น ก็ดันไปเจอฟักทองลูกใหญ่อยู่ใต้ต้นไม้ เอ๊ะ หรือว่าเราจะเก็บฟักทองไปทำกับข้าวให้เสด็จแม่ดีนะ จะได้ประหยัดเงิน เพราะเราไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท เด็กๆคิดว่ายังไงคะ ฟักทองนำไปทำอาหารได้หรือไม่
ได้
ได้
ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
ได้
โอเค ถ้าได้ ซินเดอเรลล่าจะเก็บฟักทองไปให้คุณแม่นะคะ
เก็บเลย
ณที่ปราสาท หิว หิวแล้วเนี่ย ได้เรียกซินเดอเรลล่า ฉันหิวแล้วฉันหิวหิว รอตั้งนานแล้วมีอะไรมาให้ทานไหมเนี่ย โอ๊ยเจ็บท้องหมดแล้วเนี่ย
ได้ค่ะเสด็จแม่ หนูได้ฟักทองมาจากป่าใหญ่ หนูจะแกงให้คุณแม่ทานนะคะ
โอเค เอเรนเดล แม่น่ะ ได้ข่าวมาว่าที่ราชวังใหญ่น่ะเขามีจัดงานเต้นรำกันนะ
ค่ะ
มา เจ้าขุนชอบตัวละครไหนมากที่สุดคะ อ่ะเจ้าชายใช่ไหมเจ้าชายใช่ไหมลูกอ่ะ
หันหน้ามาทางนี้สิลูกหันหน้ามาทางนี้
บอกกล้องลูกเอออ่ะทำไมพี่ขุนถึงชอบเจ้าชายคะ
อ่า โอเค บอกเหตุผลค่ะลูกทำไมคะ
เพราะว่า
เพราะว่าหล่อเหรอหรือว่ายังไง
พี่ขุนบอกว่าเจ้าชายหล่อแล้วก็ชุดหล่อใช่ไหมคะอ่ะปรบมือให้เจ้าขุนหน่อย
นะคะ